อ่ะเริ่มค่ะ
ทองคำ
เสียงดังเลยลูกอันไหนไม่ได้ข้าม
ทองเป็น ธาตุ ชนิดหนึ่งที่ เกิด ขึ้น ตาม ปกติ จัดอยู่ใน พวก ลวง พวก หะมี ความ อย่างหนึ่งมนุษย์ รู้จักนำ ทองคำมาทำงานใช้ และ เครื่อง ทำเครื่องใช้และ เครื่องเป็น ดับ ตก แต่ง ร่างกาย และ ไม่ใช่ ความ กว้าง 1,000 ปีมาแล้ว เพราะ ทองคำมีสีเหลือง สุกล่าง สวยงามไม่ หมองไม่เป็น สนิม และ คม และทนทาน ทันประกอบกับ ทองคำที่ พบมี ริ มายอยู่ ไม่ มาก จึง ยินเป็น สิ่งที่มี ความ กว้างสูง นั้น ดัน นั่น หนักจาก จะใช้ ต้องใช้ ทำ รูป ภรณ์เครื่องใช้เครื่องประดับ เครื่องประดับตกแต่งแล้ว ยังนำมา เป็น ซึ่งการ ต้นตำรับ กำหนด มูล ค่าในการซื้อขาย แลก เปลี่ยน ก็ กับ มูล ค่าของ สิ่งอื่นๆด้วย ซา ซา นุ ลา นุ นุ ลมไทย สารานุกรมไทย สำ ลำ เอ้ย ละ ยอมซน โดเอย พระราช สงฆ์ในพระ วัด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สดับ การเรียน รู้เล่น เล่นแต่ เอ้ย เล่นแต่
โอเค